สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach นะคะ และคลิปวันนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งกับมหกาพย์ถูกและดีนะคะ โดยที่พีชก็ได้ทำการ survey กันไปในแฟนเพจ Wonderpeach นะ ว่าเฮ้ย มีอะไรที่อยากจะให้เราทำนะคะ ในเกี่ยวกับห้องกับหมวดถูกและดี กระแสที่แบบว่าเป็นเสียงกรีดร้องของเพื่อนๆเยอะมากที่สุดก็คือกันแดดค่ะพี่พีชกันแดดสิคะหน้าร้อนมันต้องกันแดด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 ตอนนี้นะคะก็เลยสมองมีแต่กันแดดกันแดดกันแดดเราก็เลยพุ่งตัวเข้าไปในกลุ่มของเรานะคะแล้วก็ค้นหากันแดดที่เราใช้เราเคยใช้เราใช้อยู่เรานู่นนั่นนี่นะคะรวบรวมมานะคะเป็นของที่ถูกและดีและ work เห็นผล Wonderpeach ชอบกดไลค์นะคะก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อนๆได้ชมกันมีเยอะมากมายนะคะไปชมกันเลยค่ะ ขอแนะนำกันแดดตัวแรกนะคะ นี่เลยค่ะ Biore ยู วี Aqua Rich Watery Mousse Water Base นะคะ ตัวนี้เนี่ย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ เป็นกันแดดตัวที่พีชซื้อซ้ำบ่อยที่สุดใช้มาแบบ สี่ ห้า เกือบสิบหลอดแล้วก็ว่าได้ตั้งแต่สมัยเรียนเลยเป็นกันแดดตัวเดียวที่แบบสมัยเรียนมหาลัยพีชซื้อซ้ำและใช้แต่ตัวนี้ เพราะว่าแต่ก่อนพีชหน้าค่อนข้างมันมากๆนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อมูส ซึ่งพอเราเกลี่ยลงบนผิวอะค่ะ มันจะแบบแตกตัวกลายเป็นน้ำแล้วมีความรู้สึกสบายผิวแห้งไวซึมไวไม่รู้สึกเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบความมันไว้นะคะ สาวผิวมันเนี่ยน่าจะชอบแล้วก็ตัวนี้กันแดดดีมากๆ love มาก แล้วตอนนี้ก็หยิบมาใช้บ้างเรื่อยๆนะคะ สลับกันไปเพราะว่าเรามีกันแดดเยอะขึ้นก็ลองไปเรื่อย แต่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า favorite of favorite เลยค่ะ ตัวที่สองนะคะมาต่อกันเลย Biore เช่นเดียวกันค่ะ พี่ได้ลอง Biore แทบจะทุกตัวที่มีวางขายแล้วนะคะ ก็เลือกเฉพาะอันที่เรารู้สึกว่ามันใช่มันโดนจริงๆ ตัวนี้เนี่ยพบเห็นได้ง่ายในเซเว่นนะคะ แล้วพีทก็พูดถึงบ่อยมากๆในคลิปที่เกี่ยวกับเซเว่นแล้วก็ของที่ถูกและดี เพราะนางถูกและดีจริงๆ อันนี้คือ Biore Aqua Rich Watery Essence นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเหมือนกัน มัน watery เหมือนกันเหมือนกับตัวนู้น แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่แบบบางกว่า เป็นมีความแบบ ใสเย็นสบายผิวนะคะ คือทาไปแล้วอันเนี้ยจะแบบมีความฉ่ำกว่า มันรู้สึกสบายผิวกว่า แล้วก็อันนี้เหมือนแอลกอฮอล์จะน้อยกว่าตัว ตัวหลอดเงินนิดนึง ถ้าใครที่แบบหน้าระคายเคืองต่อแอลกอฮอล์ง่ายอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็อาจจะ ลองดูตัวนี้ไหมแห้งเร็วเหมือนกัน แล้วก็มีความรู้สึกสบายผิวเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญนางมีหลอดเล็กแบบนี้นะคะ คือที่พี่ชอบเนี่ยเพราะว่าเราสามารถพกพาไปไหนก็ได้แล้วมันหลอดจิ๋วเดียวแค่สิบห้ากรัมเอง หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ถูกและดีค่ะ Biore ชิ้นหนึ่งนะคะ คลิปนี้ไม่ได้รับสปอนเซอร์จาก Biore นะคะ คือก็ลองแล้วก็ใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีความขี้เกียจในการแต่งหน้า คือทาตัวนี้เนี่ยเหมือนได้เป็น makeup base ไปเลยนะคะสำหรับ Biore Color Control ซี ซี Milk นะคะ ก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเช่นเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยที่พีชชอบเลยคือเนื้อของนางจะเป็นสีเนื้อ คือเนื้อสีมันไม่ได้ชัดแบบชัดมากประหนึ่งดุจทารองพื้นไม่ได้ปกปิดขั้นเทพ แต่มันช่วยเกลี่ยสภาพผิวของเราช่วยเกลี่ยสภาพสีผิวของเราให้ดีขึ้นนะคะ ให้ดูเนียนให้หน้ามันดูแบบนวลนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ขี้เกียจแต่งหน้าไม่ชอบลงหลายขั้นตอน แล้วก็คนที่แต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งขี้เกียจเกลี่ยรองพื้นนู่นนั่นนี่ ก็ลองใช้แบบกันแดดที่มัน มีสีขึ้นมานิดนึง ตัวนี้ก็จะเหมือนลงแบบขั้นตอนเดียวเป็น makeup base ไปด้วยนะคะ และกันแดดอีกตัวหนึ่งนะคะที่พีชเคยพูดถึงกันไปใน Favorite แล้วกับ L'Oreal ยู วี Perfect City Resist แปด นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่พีชชอบตรงที่นางเป็นเหมือนสกินแคร์บวกกับกันแดดไปในตัวนะคะ เวลาที่เราแบบขี้เกียจลงอะไรเยอะๆ ช่วงเช้าอย่างเงี้ยก็ตามอาจจะเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ตบน้ำตบสักเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกันแดดตัวนี้ คือมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดี แต่ไม่มันแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่มีความรู้สึกของแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมดีมากๆ เราใช้แบบมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ได้มารวมถึงเปิดขวดใหม่เรียบร้อยแล้ว กันแดดตัวต่อมานะคะ พี่อาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยแต่ทุกครั้งที่หยิบมาใช้แล้วบอกเลยว่าชอบมากๆนะ ตัวนี้คือ หนึ่งศูนย์สองแปด Visual Therapy Skin Purifier ยู วี Protector เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกแล้วก็ พี เอ สามบวกนะคะ ก็สำหรับกันแดดตัวนี้เนี่ยความรู้สึกของพีชคือนาง นางเป็นเนื้อแบบ fluid เวลาใช้ต้องเขย่านิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อแบบเป็นน้ำเลยอะซึมเข้าผิวง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันแถมยังช่วยคุมมันได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือทาไปบนผิวแบบนี้ <laughs> ทาไปบนผิวแล้วคือซึมเข้าผิว ก็ไปลองหาดู หนึ่งศูนย์สองแปด น่าจะมีขายที่ Watsons นะ หรือว่าเดี๋ยวถ้ามีออนไลน์ไงพีทลิงก์ไปข้างล่างนะคะ มาถึงตัวที่แบบหยิบมาใช้บ่อยในช่วงนี้นะคะ ก็คืออันนี้เลย Nivea Sun Protect and White สุดลดความมัน อันนี้เพิ่งเป็น favorite ของเราไปนะ เป็นกันแดดที่ ถ้าอยากจะได้รีวิวเต็มๆก็ไปดู favorite คลิปนั้นนะคะ แต่จะบอกง่ายๆคือเป็นกันแดดที่เนื้อดี คุมมันดี กันแดดได้ดี แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะ หลอดนี้ประมาณ สองร้อย กว่าบาท แต่พี่รู้สึกว่าใช้ไปแล้ว สบายผิวอะคือเราไม่ค่อยแต่ก่อนเรามีความรู้สึก เฉยๆกับกันแดดของ Nivea นะ แต่ตั้งแต่ได้มาลองตัวนี้แล้วเราแบบชอบเลย แล้วก็สรรหาไปขุดกรุของ Nivea ที่มีอยู่นะคะ แล้วก็มาลองผลิตภัณฑ์ของ Nivea หลายตัวเลย แล้วก็รู้สึกชอบใช้แล้วชอบมากจริงๆ อันนี้เรา confirm เลยว่ามันดี กันแดดหน้าที่เป็นถูกและดีนะคะ ตัวสุดท้ายที่ตัวนี้เพิ่งได้ลองใช้ไม่นาน แล้วก็ happy มาก เพราะว่าหนึ่งคือนางเป็นแบรนด์ไทย และสองคือผิวมันก็ใช้ได้นะคะ ก็คือศรีจันทร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้คือ Luminescent Fabulous ยู วี Shield นะคะ เนื้อ ครีม เป็นกันแดดเนื้อครีมแต่มีความบางเบา สบายผิวมากๆ คือเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทิ้งคราบขาว ไม่มีความรู้สึกแบบหนักผิวหรือว่ามันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพอทาไปบนหน้าเนี่ยมันไม่ทำให้หน้าวอก ไม่ทำให้หน้าดูลอย แล้วก็ซึมไว คุมมัน ผิวมันใช้ได้ ผิวผสมใช้ดี ผิวแห้งก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่พีทไม่ ไม่มั่นใจเรื่องของการบุกน้ำลุยน้ำลุยไฟลุยป่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเหงื่อออกมากๆหรือว่าถ้าไปลงน้ำเนี่ยมันจะกันน้ำขนาดนั้นไหมอันนี้พีชพีชไม่สามารถ confirm ได้นะแต่รู้สึกว่าใช้ในชีวิตประจำวันปกติของเราอะค่ะขึ้นรถเมล์บ้างนั่งวินบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเอาอยู่นะคะถ้าแบบไม่ถึงขั้นสมบุกสมบันก็เป็นกันแดดอีกตัวหนึ่งที่ถูกและดีค่ะ มาปิดท้ายกันที่กันแดดตัวนะคะตอนนี้พีชมีทั้งหมดสามชิ้นที่อยู่ในมือของเราตอนนี้แล้วก็หยิบมาใช้นะตัวแรกเนี่ยก็คือ Biore ค่ะ Biore อีกแล้วบอกแล้วไม่ได้สปอนเซอร์นะแค่ใช้แล้วชอบเฉยๆอันนี้อาจจะเคย favorite ไปในเดือนนึงเมื่อปีที่แล้วนะคะก็ยังคงใช้อย่างต่อเนื่องนะนี่คือ Anti Pollution Body Care Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกนะคะคือมันสบายผิวมากๆเราใช้แล้วเหมือนทาโลชั่นทั่วไปเลยค่ะแต่ว่ามันกันแดดได้ค่อนข้างดีถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าแดดในจังหวัดตรังนี้ค่อนข้างรุนแรงนะคะก็จะทาโลชั่นก่อนออกจากบ้านซึ่งปกติไม่ค่อยทาโลชั่นตอนกลางวันเท่าไหร่แต่ตัวนี้ทาแล้วไม่เหนอะหนะซึมไวแล้วก็แห้งเร็วกันแดดได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะ Biore ราคาไม่แพงด้วยค่ะ กันแดดตัวชิ้นต่อมานะคะเป็นของ Nivea ค่ะตัวนี้คือ Nivea Protect and Refresh Refreshing Sun Lotion นะคะก็ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกแล้วก็เป็นแบบ Immediate ยู วี เอ ยู วี บี Protection ก็คือสามารถกันแดดได้ทันทีหลังจากที่เราทานะคะแต่ความรู้สึกพี่อะตัวนี้มันจะแอบมันนิดนึงดังนั้นเวลาเราทาเสร็จปุ๊บอะเราจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะเหมือนให้เขาเซ็ตให้เขาเข้าผิวไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้สึกเหนอะหนะหรือว่าไม่รู้สึกมันมันไม่ถึงขั้นเหนอะหนะเหนียวนะแต่มันแค่จะมีความแบบผิวมันมันมันขึ้นมันนิดนึงต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็สามารถออกแดดได้เลยแล้วก็ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะอะไรระหว่างวันก็ happy ดีงามนะคะเคยพี่ว่าตัวนี้โอเคนะเราไปทะลงทะเลอะไรอย่างนี้กลับมาก็ยัง happy ดีงามอยู่นะคะ และกันแดดตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้เป็นถูกและดีต้องซื้อตอนเซลล์นะเพราะว่าราคาเต็มของนางไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่กับ Neutrogena Cool Dry Sport นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลยคือตัวนี้อะเวลาพี่ใช้พี่จะใช้แบบระหว่างวันที่เราต้องการเติมกันแดดเนาะคืออย่างเช่นถ้าเราไปทะเลหรือว่าไปที่ที่ต้องแบบออกแดดจริงจังเราจะลงนีเวียไปก่อนนะคะแล้วก็ลงไว้ทั่วผิวเลยแต่ว่าระหว่างวันนี้ถ้าเราจะพกแบบขวดแบบครีมไปเติมเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงมือของเราอาจจะไม่สะดวกในการต้องมาถูกันแดดทั้งตัวพี่จะชอบพกแบบสเปรย์ แล้วก็ฉีดทับเลยฉีดระหว่างวันแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ไม่ต้องไปถูอะไรมันนะคะคือตัวนี้ชอบตรงที่นางไม่เป็นคราบขาวคือเหมือนฉีดไปแล้วอ่ะมันก็จะแบบใสๆหายไปเลยและเย็นคือเย็นสบายผิวแต่ไม่ถึงขั้นแบบ freezing อารมณ์ประมาณกันแดดเอลซ่าน้ำแข็งใสนะคือตัวนี้มันก็จะเย็นแบบให้ความรู้สึกเย็นสบายผิวยิ่งช่วงอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะคือฉีดไปแล้วก็โอ้ยเหมือนเพื่อช่วยเพิ่มความเย็นให้กับผิวของเราได้นะแล้วก็ อันตัวนี้กันน้ำด้วยนะคะ กันน้ำแปดสิบนาที คือพี่ก็ไม่เคยวัดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่านางกันน้ำได้ค่อนข้างดี คือเวลาเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เป็นคราบขาวขึ้นมา ก็ happy นะ มีไว้ก็ดีแบบสเปรย์นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตจะต้องเผชิญแดดตลอดเวลาอะไรเอาเป็นว่ามหากาพย์การรีวิวของถูกและดีของ Wonderpeach กลับมาแล้วนะคะ อยากให้พีชทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เป็นในหมวดถูกและดีเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างกันมาได้เลยเนาะแล้วก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พีชด้วยนะ พีชทำ อี พี episode ของถูกและดีไว้เยอะแยะมากมาย ก็เข้าไปดูได้ใน playlist ถูกและดีนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ หมดแรงจริงๆ ตอนนี้เหนื่อยมากหิวข้าวด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย ไม่ทิ้งคราบขาว ไม่ทิ้งคราบขาว